จังหวัดพังงาสนธิกำลังจู่โจมตรวจค้นเรือนจำเพื่อระดมกวาดล้างการเผยแพร่ระบาดของยาเสพติด สนับสนุนคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติผลการตรวจค้นไม่พบยาเสพติดและสิ่งของต้องห้ามนายชัยวัฒน์เทพีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานการปล่อยแถวระดมกวาดล้างการแพร่ระบาดของยาเสพติดสนับสนุนนโยบายของคณะรักษาความมั่นคงแห่งชาติโดยได้บูรณาการร่วมกันระหว่างสถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดพังงาเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารฝ่ายปกครองกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดพังงาและอาสาสมัครภาคประชาชนจำนวน300นายจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดพังงาตอนเช้าตรู่โดยได้ตรวจค้นนักโทษจำนวน804คนเรือนนอนชายแดนขังหญิงโรงงานช่างไม้ห้องสุขาโรงทออวนสูตกรรมและห้องนอนจ่ายนอกผลจากการตรวจค้นไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งของต้องห้ามนายนิกรจันทร์อำไพนายอำเภอเมืองพังงากล่าวว่าผู้ว่าราชการจังหวัดพังงามอบนโยบายสำคัญในการปราบปรามหยุดยั้งการแพร่ระบาดของยาเสพติดโดยการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเรือนจำจังหวัดพังงาเป็นเป้าหมายหนึ่งที่จะลงพื้นที่ตรวจค้นโดยเจ้าหน้าที่ที่ให้ความร่วมมือกับหน่วยปฏิบัติการเป็นอย่างดีพันตำรวจเอกวันชัยเอกพรพิษรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดพังงากล่าวว่าการลงพื้นที่ตรวจค้นในเรือนจำเพื่อเป็นการเอ็กซเรย์ทุกตารางนิ้วเพื่อค้นหายาเสพติดแต่ก็ไม่พบยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายต้องห้ามแต่อย่างใดสืบเนื่องจากเรือนจำจังหวัดพังงามีความเข้มงวดเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งด้านนายการสุนทรเดชาผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงากล่าวว่าพื้นที่ราชทัณฑ์พังงาได้เน้นย้ำเรื่องการตรวจค้นเป็นประจำทุกวัน และได้ร่วมบูรณาการกับทางตำรวจปกครองตรวจค้นให้บ่อยขึ้นสิ่งที่ราชทัณฑ์ปฏิบัติประจำคือการตรวจค้นอย่างเข้มงวดและตรวจปัสสาวะขอบคุณทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมือบรรลุวัตถุประสงค์ผลลัพธ์ต้องไม่มียาเสพติดในเรือนจำจังหวัดพังงา
ก็เช่นเดียวกับทางที่ท่านนายอำเภอเมืองได้ ทราบแล้วนะครับ การปฏิบัติการครั้งนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะทางผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงา แล้วก็เป็นที่ทราบมาเป็นการ เอ็กซเรย์ในเรือนจำซึ่งผลก็คือไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย และก็สิ่งของต้องห้าม ก็ ต้องขอขอบคุณเจ้าที่ทุกฝ่าย และก็ต้องขอชมเชยทางเรือนจำนะครับ ว่าตลอดเวลานั้นท่านได้มีความเข้มงวดกับผู้ต้องขัง ซึ่งการปฏิบัติงานครั้งนี้ หลายๆฝ่ายก็ปฏิบัติงานกันอย่างเข้มงวดนะครับ ทุกตารางนิ้วในพื้นที่ เราก็ไม่พบสิ่งของผิดกฎหมายและสิ่งของต้องห้ามขอบคุณครับ
ครับสำหรับในส่วนของราชทัณฑ์ เรือนจำจังหวัดพังงานะครับ ก็ได้เน้นย้ำในเรื่องการตรวจค้น เป็นประจำทุกวัน แล้วก็ต่อไปนี้นะครับ ก็ได้ประสานกับทางตำรวจ ฝ่ายปกครอง ก็เข้าใจว่า เราก็บูรณาการ ทุกเดือน แต่สิ่งที่ทางราชทัณฑ์ปฏิบัติอยู่เป็นประจำ ก็คือการตรวจค้นทุกวัน นอกจาก